สวัสดีครับพบกับผมนะครับ YaKoo นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม7บาปเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก็อัปเดต patch นะครับมีบอสโกเทอร์มานะครับผม ผมจะลองลงดูนะครับแบบ HELL นะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลยเอาละครับผมตัวละครตัวแรกนะครับก็จะเป็น DNA ฟ้านะครับผมเลเวล80นะครับ6ดาวนะครับก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งเลยนะครับที่ลงบอสโกเทอร์เนี่ยแล้วก็ทำ damage ได้แรงมากเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์สวมใส่กันเลยนะครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะเป็นโจมตี4ช่องนะครับโล่2ช่องนะครับส่วน option นะครับเป็นกำไลโจมตีนะครับแหวนโจมตีนะครับสร้อยป้องกันนะครับตุ้มหูป้องกันนะครับเข็มขัดเลือดนะแล้วก็ลูกแก้วเลือดนะครับผม โอเคครับผมมาดูตัวต่อไปกันเลยตัวที่2นะครับก็จะเป็นคิงนะครับผมคิงฟ้านะครับเลเวล80นะครับ6ดาวนะครับทุกคนก็มีกันอยู่แล้วเนาะคิงฟ้านะครับก็เอามาคอยแก้ debuff นะแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับมาดูอุปกรณ์สวมใส่กันเลยอุปกรณ์สวมใส่ของคิงนะครับก็จะเป็นโจมตี4ช่องนะครับแล้วก็โล่2ช่องนะครับผม ส่วน option นะครับกำไลโจมตีนะครับแหวนโจมตีนะครับสร้อยป้องกันนะครับตุ้มหูป้องกันนะครับเข็มขัดเลือดนะแล้วก็ลูกแก้วเลือดนะครับผม โอเคนะครับมาดูตัวที่3กันเลยตัวที่3นะครับก็จะเป็นไวไฮนะครับเลเวล80นะครับ6ดาวนะครับส่วนที่เอาไวไฮลงนะครับเพราะว่าไวไฮมี skill หมู่2 skill เลยนะครับผมเพราะว่า skill หมู่ของไวไฮเนี่ยมีประโยชน์ที่ว่าอันนี้นะครับ skill ที่2จะถอนการตั้งท่านะครับเพราะว่าลูกน้องของโกเทอร์เนี่ยจะมีตั้งท่ายั่วยุนะครับ จะทำให้เราตีโกเทอร์ไม่ได้จะลำบากนะก็ไวไฮก็ช่วยได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพอร่างสองของโกเทอร์แล้วนะครับเราต้องตีนะครับทำ damage นะครับลูกน้องของโกเทอร์ด้วยแล้วก็ตัวโกเทอร์ด้วยนะครับไม่งั้นนะครับมันจะฮิวเลือดเต็มเลยนะครับก็ไวไฮเนี่ยมี skill หมู่2 skill ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมโอเคครับมาดูอุปกรณ์สวมใส่กันเลยอุปกรณ์สวมใส่นะครับไวไฮเป็นตัวที่บางนะก็เลยจะใส่เป็นเลือด4ช่องนะครับแล้วก็โล่2ช่องนะครับส่วน option นะครับก็เป็นกำไลโจมตีนะครับแหวนโจมตีนะครับสร้อยป้องกันนะครับตุ้มหูป้องกันนะครับเข็มขัดเลือดนะครับแล้วก็ลูกแก้วเลือดนะครับเอาละครับผมมาดูตัว support ของผมนะครับที่เอาลงนะไปดูกันเลยก็เป็นไอ้กระป๋องนี้แหละนะครับเลเวล65เองนะครับ6ดาวนะ ที่เอาตัวนี้ลงนะครับเพราะว่า passive ของตัวนี้นะครับ เพิ่มพลังชีวิตนะครับพวกพ้องนะครับธาตุว่องไว 30% นะครับผมก็เพิ่มเลือดได้เยอะเลยนะครับ ถามว่าเป็นตัว damage อะไรได้ไหมก็ ไม่ได้นะแต่ว่าก็ยังมี skill นี้นะครับ skill 1นะครับเป็น skill โจมตีหมู่นะ พอโกเทอร์ร่าง2ก็มาช่วยได้เหมือนกันนะแต่ ทางที่ดีอย่าตายสักตัวเลยดีกว่านะครับอย่าเอาตัวนี้ออกมาเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผม โอเคครับผมมาดูอุปกรณ์สวมใส่กันเลยอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะเป็นโจมตี4ช่องนะครับโล่2ช่องนะครับเพราะว่า จะเอาแต้มพลังต่อสู้ให้สูงก็ต้องใส่ของให้ตัวนี้นะ แต่ถ้าใครนะครับมีอะไรก็มาใส่ได้นะทำให้แต้มสูงอย่างเดียวนะครับผม โอเคนะครับส่วน option นะก็นี่เลยปลอกแขนโจมตีแหวนโจมตีนะครับสร้อยป้องกันนะ ต้มหูป้องกันนะครับเข็มขัดเลือดนะครับแล้วก็ลูกแก้วเลือดนะครับผมเอาละครับเรามาดูอาหารที่ผมกินลงบอสกันนะครับเอาละครับอาหารที่ผมกินลงตีบอสนะครับก็จะเป็นโจมตี 10% นะครับแต่ถ้าใครนะครับพลังชีวิตน้อยนะครับก็แนะนำให้กินเป็นพลังชีวิตก็ได้เหมือนกันนะครับได้พลังสูงๆเนาะ โอเคนะครับเอาละครับผมเราไปดูกันนะครับว่าผมจะไปสู้บอสโกเทอร์เนี่ยระดับ Hell เนี่ยไหวไหมนะครับไปชมกันเลยเอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้า final บอสโกเทอร์นะครับระดับ Hell นะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาดูตัวประสานก่อนนะครับตัวประสานครับของ DNA นะครับก็จะเป็นเฮาเซอร์นะครับผมส่วนของคิงนะครับเป็นเมเดลดัตนะครับสีฟ้านะครับ ส่วนของนะครับไวไฮนะครับจะเป็นอลิซาเบธหมูเขียวนะครับ ส่วนของกระป๋องนี้จะเป็นเฮลบามแดงนะครับผมโอเคครับผมเอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะระดับ Hell นะครับไปเลย เติมพลังก่อนปึ๊บ ไป มาแล้วนะครับ โกเทอร์เรานะ มันถามว่าเก่งไหมก็มันป่วนมากกว่าครับ debuff มันเยอะ พลังเราก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะเยอะกว่าแค่ 6,000 เอง นะครับ ไม่เยอะมากนะ อันดับแรกก็คลิกก่อนเลยนะครับลูกน้องเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีนะถ้าตีแล้วโกเทอร์มันโมโหนะครับมันจะตีเราแรงนะ ก็ตีตัวกลางเลยครับเอาฆ่าให้ตายเลยนะ ปึ๊บ ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ลูกน้องมันก็ป่วนนะครับ buff ให้โกเทอร์ด้วยแล้วก็แถม รู้สึกจะเป็น turn 3มันจะยั่วยุนะครับ ก็เลยต้องเอาไวไฮมานะไวไฮมีท่า กันอยู่นะครับ แต่ไม่มาท่ากันไม่มา อันนี้ท่านี้2ดาวเนี่ย จะถอนตั้งท่านะครับ ปล่อยไปปล่อยไป ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ แล้วก็ ตีไปเลย นี่เลยนะแก้ก่อนนะครับปึ๊บตี ตีไปนะครับ ไหวไหมเนี่ย ถ้าใครของเยอะๆก็น่าจะไหวอยู่นะครับนี่ของก็พอมีพอประมาณนะไม่เยอะมากนะครับ โอเค ดูท่ามา มา ปึ๊บ มันอันส่วนมากมันจะอันติตัวที่ เลือดน้อยนะ จะตีตัวที่เลือดน้อยง่ายๆไวไฮเลือดน้อยกว่าคิงแค่1,000มันก็ลุมไวไฮอย่างเดียวเลย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ย turn ต่อไปมันยั่วยุละ ปึ๊บ ช่างมัน เราก็ตีไปเลยนะครับ
僕、
เอาให้มันตาย
今怒ってるよ。
ปืบปืบ น่าจะตายนะไวไฮน่าจะยิงตายนะ แล้วอย่าลืมเก็บท่าของไวไฮไว้บ้างนะครับเพราะว่าร่าง2เนี่ย มันต้องตีทั้งหมด3ตัวเลยนะครับต้องมี skill หมู่นะ ถ้าไม่ใช้ไวไฮก็เป็นเดียเน่ค้อนยักษ์ก็ได้นะครับ ตัวใหญ่ดีเน่ตัวใหญ่สีฟ้าน่ะอันนี้ ดีกว่านะ เพราะว่าแรงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปั้นไงก็เลยเอาไวไฮแทนนะครับ ปึ๊บมา ดูกัน โอเคนะครับ ก็คลิกไปเลยนะไม่ต้องสนใจลูกน้องมันนะแต่ว่านะเราต้องตีมันนะ แต่ว่านี่เลยอันติคิงนะครับมันหมู่อยู่แล้วนะเราก็ไม่ต้องใช้ไวไฮก็ได้นะครับ ตีไป ตีใส่ไปเลยต้ม ดูของคิงกัน เฮ้ย ต้ม ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดนี้ไม่ได้เอาลงง่ายๆเอาลงยากนะ เพราะว่ามัน debuff เยอะนะครับเนี่ยมันก็ใส่ debuff แล้ว แต่เรามีคิงอยู่ ดู เนี่ย debuff อะไรป่ะ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ เราอย่ารอช้านะ คิงฮิวด่วน นะครับปึ๊บ แล้วก็ยิงไปนะครับต้องยิงทุก turn นะไม่งั้นเลือดบอสจะเต็มเลยนะครับถ้าเราไม่ยิง3ตัวนะต้องยิง3ตัวนะใช้ท่าไวไฮนะครับ เพราะไม่งั้นเลือดบอสเต็มนะบอกเลย ปึ๊บโอเค กวนจริงๆยิงมา ยิงมา รถโจมตีเห็นไหม มันปลวน มันแล้วก็ไวไฮนะครับยิงไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ฮิว ปึ๊บโอเค เดี๋ยวมันยั่วยุแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมยั่วยุแล้ว เราอย่าเพิ่งอตินะ เดี๋ยวแก้ก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ นี่เลยปึ๊บ ปึ๊บ อันติเลยแล้วกันนะครับ รอบหน้าค่อยยิง เอาให้มันยั่วยุหายนะ มา เฮ้ย ตุ่ม มา โอเคสวย เออท่าดูท่ามัน ลดป้องกัน
ナイトメアテラー。
ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ติ ว่าละไม่เป็นไร ปึ๊บ เราโจมตีแล้วก็ แก้นะครับ ปึ๊บ ไวไฮปึ๊บนะครับ เอาไวไฮยิงแล้วกัน เฮ้ยปึ๊บฮิวปึ๊บโอเค นี่ครับถอนตั้งท่าปับเรียบร้อย ไวไฮยิง ปับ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  โอเค น่าจะไหวอยู่นะครับ
ナイトメアテラー。
เฮ้ยปึ๊บ
話が長い。
ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้โหโอ้โหไวไฮอย่าเพิ่งตาย แล้วก็ลดโจมตีโอ้ตีกับตีไม่เป็นไร โอเคครับเราก็ต้องฆ่าเลยนะ ไม่ฆ่าไม่ไหวนะครับพอนันติหมดแล้วเห็นไหม ฆ่าได้แล้วนะครับ ปาบปาบเรียบร้อยนะครับจบนะครับ ดู 1,500,000 <laughs> โอเคมาดูกันว่าได้แต้มเท่าไหร่นะ เฮ้ยชึบ ร้อย2,300นะครับก็เคยทำสูงสุดนะได้ 2,600 นะครับ แต่ก็ลองทำดูนะเรื่อยๆนะครับก็ทีมนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าทางดีก็ เป็นลิเลียฟ้าดีๆกว่านะพวกลิเลียฟ้า หรือจะเอาเป็นไอ้นี่มาก็ได้นะครับ มิโลดัสมานฟ้าเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าใครไม่มีก็แบบผมเลยนะครับมีกันทุกคนเนาะโอเคนะครับผมเอาแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสู้บอสโกเทอร์นะครับระดับ Hell นะครับผม ทีมแบบผมนี่ก็ลงได้นะแต่ว่าแต้มอาจจะไม่สูงนะครับถ้าใครนะครับอยากได้แต้มสูงๆนะแล้วก็ลงสบายๆนะครับก็แนะนำทีมให้เป็นลิเลียฟ้านะครับแล้วก็เดียเน่คอนยักษ์แล้วก็คิงหรือว่าจะเป็นดัตมันฟ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับไม่มีตัวพวกนี้นะอย่างลิเลียอะไรเงี้ยเปิดไม่ได้กันนะครับก็แนะนำทีมแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะสบายๆเหมือนกันนะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสุดท้ายนี้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย